สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาพบกันอีกครั้งนะคะ ในรายการภาษาน่ารู้กับหนูหนูบ้านส้มป่อย
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงชัญญานุชเปรมชาติ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงเมธาพรเปรมชาติ วันนี้เราจะเสนอคำว่า หมูหยอง
ก่อนที่เราจะไปรู้หลักการจำเรามารู้ความหมายของคำว่าหมูหยองกันเลยค่ะ
หมูหยองเป็นคำนามหมายถึงของกินที่ทำมาด้วยหมูเนื้อแดง ต้มให้เปื่อยจนงวด ตีให้ฝอยแล้วนำไปคั่วจนแห้ง ปรุงรสให้มีรสหวาน
หลักการจำคือ
หมูหยองเป็นฝอยหยิกๆ ต้องมีหยิกๆ อยู่บนยอยักษ์ สำหรับวันนี้พวกหนูก็ขอตัวลาไปก่อน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พี่มาหาเธอหลบหาย พี่มาไกล